มาได้เลยนะคะ บูธของเราตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ ไอติมของเราก็พร้อมแล้วเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ถึงหนึ่งทุ่มเลยนะคะ สยามพารากอนนะคะ ชั้นห้านะคะ
สุดที่สุด แมวอีชั้น ที่เก็บมาเลี้ยงนะคะ คุณทอง คุณทอง คุณเป็นเจ้าของบ้านหรือเปล่าคะ มีใครอยู่บ้านมั้งคะ คุณเป็นเจ้าของบ้านใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ คุณเป็นเจ้าของบ้านใช่ไหมคะ โอ้นอนแบกไข่ด้วยเหรอคะ นอนปิดหน่อยลูก ปิดหน่อย